ดีครับทุกคน ทุกคนอาจจะไม่เคยเจอนะครับ แต่นี่ผม มาเจอครับ นี่คือไอติมแบบใหม่นะครับ ของแมกนัม นี่ฮะ กูจะกินยังไงเนี่ย ฮะ ให้กูกินไง ถามนี้ดีกว่า กูจับอันไหนก่อน ไอ้นี่เหรอหรือไอ้นี่ <laughs> จับไงเนี่ย เฮ้ยชีวิตแม่งรันทดว่ะ ครับ ตอนนี้เราก็ได้ข้อสรุปในการกินไอติมแล้วนะครับ นี่ฮะ ไอติมแมกนัม นะครับ เราก็จะกัดอย่างนี้นะครับ แม่งกูนึกว่าไอติมโบราณเลยฮะ ไอติมฝอยทองเมื่อไหร่เหี้ย ดู นี่ครับแมกนัม แม่ง ชิบหายเอ้ย <laughs> แล้วสุดท้ายกูก็กินมันหมดจนได้ ไอ้เหี้ยแม่งแมกนัมหรืออะไรเนี่ย สภาพมึงนี่ <coughs> กูนึกว่ากุญแจที่แม่งแบบหัวแม่งหัก <coughs> กูนึกว่ากุญแจรถไอ้เหี้ย
ทุกคนพร้อมแล้วนะ พร้อม เดินเครื่อง Access Changer
แม่งเอ้ยห่า หมดกันไอ้เหี้ยไอติมแมกนัมกู